บ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่าหน้าจอให้มันสว่างนานๆทำยังไงในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note 9 อันนี้มันแบ่งออกเป็น2แบบนะแบบหนึ่งก็คือมีความรู้สึกว่าเวลาดูคลิปดูอะไรในเบราว์เซอร์ในอะไรอย่างเงี้ยหน้าจอมันชอบดับต้องคอยมาแตะหน้าจอแล้วมันไปแตะโดนนี่โดนนู่นโดนนั่นทำให้โดนไวรัสอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะรำคาญ อันนี้สำหรับใครบางคนนะบางคนก็จะมีความรู้สึกว่า ซึ่งปกติแล้วเวลาดู YouTube นี่หน้าจอมันไม่ดับอยู่แล้วนะป่ะแต่ถ้าดูจากเบราว์เซอร์มันก็อีกเรื่องหนึ่งโอเคหรืออีกแบบหนึ่งมีความรู้สึกว่าโอ้โหหน้าจอมันสว่างนานแล้วเกินกว่ามันจะดับลงไปได้เนี่ยนะเปลืองแบตให้มันแป๊บๆก็ดับไปเลยได้ไหมอันนี้มันแล้วแต่ชอบเลยอันนี้บางคนชอบอ่านหนังสืออย่างเงี้ยประเภทแบบดูข่าวดูข้อมูลอ่านข้อมูลในหน้าเว็บไซต์อะไรเปิดขึ้นมาอ่านตัวอักษรไม่ได้ไม่กี่แถวเองหน้าจอมันดับโอ้โห มันน่ารำคาญต้องมาคอยแตะหน้าจอไว้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็สามารถตั้งค่าได้เราไปจะตั้งค่าตรงไหนล่ะให้หน้าจอมันสว่างนานหรือสว่างแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันทำอะไรได้บ้างเอาง่ายๆดีกว่ามาอะไรมันได้เท่าไหร่ยังไงบ้างเราก็ไปดูในตั้งค่าสิจ๊ะนี่เข้ามาดูในตั้งค่าเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างเสียหน่อยนึงพอแล้วเราก็ไปเลือกนี่ล็อกหน้าจอกดเข้าไป หัวข้อแรกเลยครับคำว่าพักจอนี่ <coughs> คำว่าพักจอเรากดตรงไปคำว่าพักจอบรรทัดแรกเลยกดจึกลงไป ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกปกติเนี่ยมันตั้งค่าอยู่ตอนแรกมันเท่าไหร่ไม่รู้นะ <laughs> แต่เรามีความรู้สึกว่าโอ้พี่มันแป๊บเดียวเองอ่ะ15 วิ 30 วิก็ดับแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เลยตั้งเอาไว้10 นาทีอันนี้มันมี15 วิเนาะแล้วก็มี30 วิมี1เดี๋ยวจะรีบไปไหนเล่ามี1 นาที มี2 นาที5 นาที10 นาที นี่10 นาทีนะอ้าวดู และบรรทัดสุดท้ายก็คือ ไม่ต้องพักหน้าจอซึ่งมันไม่ได้มีทุกเครื่องผมจะบอกให้เลยตั้งแต่จับมานี่ไม่ค่อยมีไม่กี่เครื่อง <laughs> ไม่รู้ทำไมนะเอาแบบไม่ต้องพักหน้าจอเลยจะพักไปทำไมไม่ต้องมาตรงมาแตะดูไปอยู่อย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะบางทีเราดูหนัง <coughs> ในเบราว์เซอร์เนี่ยในเว็บไซต์ที่มันไม่ใช่ YouTube เนี่ยนะ โอ้โหหนังเรื่องนึงมันยาวนะชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงต้องคอยมาแตะทุก10 นาทีเหรอมันไม่ใช่ใช่ไหมซัดไปเลยแบบไม่ต้องพักหน้าจอไปเลยคุณก็เลือกแตะลงไปสิเนี่ยไม่ต้องพักหน้าจอก็แตะเอาก็แล้วกันโอเคถ้าแตะไม่ต้องพักหน้าจอมันก็จะแบบไม่ต้อง sleep ไม่ต้อง sleep mode เลยอะไรอย่างเงี้ยนะเอา10 นาทีก็พอเถอะพี่ไม่ต้องขนาดนั้นบางคนอาจจะมีคำถามอีกอ้าวแล้วถ้าเกิดเราทำอย่างนี้แล้ว ถ้าเกิดเราเลิกใช้อะไรยังไง เอาเลิกใช้เราก็ กดปุ่ม power หรือไม่ก็ไปกดปุ่มไปตั้งค่าให้หน้าจอมันดับยังไง คุณก็ไปทำเอาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยคลิปต่อไปค่อยว่ากันถึงเรื่องการดับหน้าจอ การพักหน้าจอตั้งค่าเรื่องการพักหน้าจอค่อยว่าไปในคลิปหนึ่งแต่คลิปนี้เราให้หน้าจอมันสว่างอยู่ตลอดเวลาจะทำยังไง หรือจะเอาแบบแป๊บเดียวทำไงก็ประมาณนั้นแหละ น่าจะครบแล้วล่ะ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ